กำลังจะไปไหนเนี่ย ฉัน ไม่ได้ยินเสียงเธอค่ะไอ้ตั้ง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วน่าจะ work แล้ว
อ๋อโอเค นี่ไปไหนมาเนี่ยไปฟิตเนสมาเหรอ
เมื่อกี้ ใช่แล้วกำลังจะไปอีเวนต์เมื่อกี้เจอมหากาพย์
ทำไมอ่ะ
น้ำมันหมด กลางทาง
จริงจังปะเนี่ย
จริงจังนี่คือเพิ่งเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เพิ่งขึ้นรถ แล้วไปหมดตรงไหนหรือปะคืออีเวนต์อะ อีเวนต์ฉันอยู่สยามเว้ย ฉันน้ำมันหมดตรงราชเทวี
อ่าฮะแล้วทำไงอ่ะ
ก็เลยตอน แรก step แรกโทรหาประกันภัย
อ่าฮะ แล้วไง
แล้ว ประกันภัยเสร็จปุ๊บ
ต่อ
ก็บอกว่าตอนเนี้ยเคสรถชนเคสนู่นนี่นั่นมันเยอะมากเลยครับน่าจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ
โอ้โหสายค่ะสาย
<laughs> ผมก็เลย <laughs> คิดในใจไปได้แล้วก็เลยหันไปรอบตัวโชคดีมีวินมอไซค์มีซุ้มวินอยู่ข้างๆ ก็เลยเดินไปบอกว่าพี่ครับผมน้ำมันหมดครับ
อ่า
ไปซื้อน้ำมันกันได้ไหมครับ
อ่า จริงเหรอ
<laughs> ก็เลย ใช่ก็เลยนั่งไปปั๊มน้ำมัน
แล้วเขาไปซื้อให้ปะ
ไปนั่งไปนั่งไปปั๊มน้ำมันกับวินมอไซค์มา
อ๋อแล้วก็จอดรถไว้ข้างทางอะไรอย่างนั้นเหรอ
เสร็จปุ๊บ ใช่แล้วก็จอดรถไว้ข้างทาง ก็คือจอดรถไว้ตรง BTS ลาดเทวี ก็คือถ้าใครเห็นอยู่ตรงนั้นก็คืออยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ไปซื้อน้ำมันมา
ประสบภัย ประสบภัยสุด
ได้มา 3 ลิตร แล้วก็รีบกลับมาเติม
แล้วแต่คือเติมเองเป็นใช่ป่ะไอ้พวกที่มันเป็นน้ำมันแบบ พกพา
อ๋อไม่คือมาถึงอะใช่ปะพอไปซื้อน้ำมันเสร็จปุ๊บแล้วกลับมามันก็มีถังน้ำมันใช่ปะแต่ทีนี้เนี่ย มันต้องหาวิธีเติมเว้ยเพราะว่าเราไม่มีหัวฉีดใช่ปะ คือเวลาถ้าเติมเองอะ
อ่าฮะ
ตัวฝาน้ำมันมันจะปิดอยู่เว้ยคือแบบมันไม่สามารถเติมเองได้แบบปกติ
อ่า
ก็เลยต้องไปเอาขวดน้ำใช่ปะแล้วประดิษฐ์กันเองก็คือแบบตัดขวดน้ำทำกับพี่วินมอเตอร์ไซค์พี่วินมอเตอร์ไซค์น่ารักมากตัดขวดน้ำเพื่อให้มันเป็นเหมือน เป็นเหมือนที่กรอกน้ำอะ
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บ ต้องไปหาอะไรเพื่อเปิดงัดเอฝาเว้ย <laughs> ก็เลย
เฮ้ย
ต้องไปหากิ่งไม้แถว
เก่งเกิน DIY
<laughs> ต้องไปหากิ่งไม้แถวนั้นเมื่อกี้ เพื่อที่จะมาเสียบ รูเพื่อให้ฝามันเปิดแล้วก็เทน้ำมันเข้า
อันนี้แล้วอันนี้คือกำลังไปอีเวนต์อยู่
เนี่ยอยู่หน้าสยามแล้ว
อ่าอ่าโอเคก็เนี่ยนี้คือไปทันใช่ไหมสายปะเนี่ย
<laughs> มันห่างกันอีกแค่ 500 เมตรเองจริงแล้วจะถึงแล้ว
สายปะเนี่ย
ฮะ
สายปะ
โอ้รออะไรครับผม
โอ้ โหนี่แหละ my friend
เฮ้ย ไม่ดีการสายมันไม่ดีเพื่อนชาย
ใช่แล้ว แต่นี่สภา
ไม่แต่ว่าแถวเนี้ยมันไม่มีน้ำมันจริง
พกูดูไม่ได้เลยเพื่อน
สภาพอะไรนะ
สภาพกูดูไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ข้อเท้ากูพลิกอีกแล้วอ่ะ
เออไปทำอะไรทำไมข้อเท้าถึงพลิกอีกรอบ
เต้นไง เมื่อวานตอนที่มึงออกไปอ่ะตอนนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรยังมีเวลาให้หายเว้ย
เพิ่งจะหัก
ก่อนขึ้นคอน
โอ้โห 2 อาทิตย์ค่ะปกติกูเป็นอย่างนี้กูจะเป็นเดือนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรมึงกูเชื่อว่ามึงทำได้เว้ยมึงถ่ายทันเป็นกำลังใจให้
รักนะจ๊ะ
Love you too bro
ไปขับรถก่อนว่าอันตราย
ฮะ
ไปขับรถก่อนมั้ย
ตอนนี้ เดี๋ยวไปขับรถก่อนละ
เออเออเออ
อ่ะนี่มันไม่มีปั๊มจริงๆไปไกลมากไปเจอกันบ๊ายบาย
ได้จ้าขับรถปลอดภัยนะจ๊ะ see you
บ๊ายบาย
ท่านตั้งศักดิ์ยืนไปแล้ว บันเทิง สุด นั่นแหละ เดี๋ยวผมก็ไปแล้วเหมือนกันนะ see you later นะ everybody อุ้ย ปอนนราวิทย์ก็อยู่นี่หว่าอุ้ยคุณปอนนราวิทย์คุณมาดูใครอะครับ ผมจิ้นนะครับอย่างเงี้ยจิ้นนะ คุณนราวิทย์ นี่คุณอยู่เงียบๆของคุณเลยเนี่ยหรือว่าภูวินไปแล้วคุณก็ไปเหมือนกัน เอายังอยู่ยังอยู่แล้ว เมื่อวานก็เจอพี่ปอนอุ้ยพี่ปอนหล่อมากช่วงเนี้ยแบบตัดผมสั้นแล้วแบบโอ้โห why you so handsome อะ เป็นประหนึ่งเหมือนดาราเกาหลี ตายแล้วจริงด้วย ปอนนราวิทย์ ไปแล้ว บันเทิงละเขามาดูให้ภูวินไง อ๋อไปดีกว่างอนว่ะ <laughs> ไปแล้วนะสวัสดีครับทุกคนครับ See you later นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ไปไงอ่ะแป๊บนะ